นี่นะครับ ต้นผักหวานป่า ผมปลูกนะครับ ผมขุดหลุมลงไปประมาณ 20 เซนนะครับ ปลูกแบบเอียงนะครับ บ่ได้ปลูกแบบตั้งตรงนะครับ แล้วก็จะได้กิ่งกระโดงขึ้นมาแบบนี้ครับ ถ้าเราปลูกเอียงนะครับ มันก็จะได้กิ่งกระโดงขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ กิ่งกระโดงของเขาสิใหญ่เร็วนะครับ นี่ครับ พามาเบิ่งนะครับ นี่ อันนี้คือต้นจริงมันจะอยู่ข้างล่างพี้นะครับ นี่ครับ หญ้านะครับ บ่ได้รกหญ้าออก กิ่งกระโดงเขาสิใหญ่เร็วนะครับ ปลูกบ่ยากนะครับ ปลูกผักหวานป่านะครับ ขุดหลุมบ่ต้องขุดลึกนะครับ ขุดลงไปจัก 20 เซนครับ กว้าง 20 เซนนะครับ เพราะว่าขุดหลุมบ่ลึกนะครับ รากของเขานะครับ จะลอยตามหน้าดินนะครับ จะลอยอยู่นำหน้าดินนะครับ แล้วเขาก็จะได้กิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงเขาสิใหญ่เร็วนะครับ นี่นะครับ ผมมาเบิ่ง พามาเบิ่ง ถอนหญ้าออกก่อน นี่นะครับ นี่คือต้นจริงของเขานะครับ นี่ ผมปลูกเอียงๆ นะ นี่ครับ คือกิ่งกระโดงที่ได้มานะครับ เนี่ย กิ่งกระโดงของเขาสิใหญ่เร็วนะครับ แบบนี้เลยครับ ลางต้นก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่า 2 ปีก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ เนี่ย เป็นกิ่งกระโดงหมดเลยนะครับ ที่ได้มา ต้นที่ผมค้ำขึ้นนี่ก็คือ มันเป็นกิ่งกระโดงไปแล้วนะครับ เป็นกิ่งกระโดงไปแล้วเนาะ เนี่ยครับ นี่ตรงนี้ก็คือต้นจริงของเขานะครับ อันนี้คือกิ่งกระโดงนะครับ แต่ที่นี่มันเอียงอีกนะครับ เอียง ถ้ามันเอียงครับ บ่ต้องตั้งเขาขึ้นตรงนะครับ เอาไม้มาค้ำแบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะมีเนี่ยครับ มันเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับ นี่ มันจะแตกมาอีกนะครับ เนี่ย จังซี่นะครับ เนี่ยครับ มันจะแตกออกมาอีกนะครับ และกิ่งพวกนี้ครับสิใหญ่เร็วนะครับ ลางเทื่อนะครับ มันจะแตกออกมาจากโคนเลยนะครับ จากแถวๆ นี้หรือบริเวณนี้นะครับ กิ่งกระโดงของเขานะครับ กิ่งกระโดงครับ มันสิใหญ่เร็วนะครับ อันนี้คือต้นจริงนะครับ นี่ ต้นจริงที่ปลูกนะครับ ขุดหลุมบ่ลึกครับ 20 เซนนะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งเนาะ ขุดลงไปนะครับ แล้วก็ปลูกแบบเอียงๆ นะครับ ให้ต้นมันเอียงนะครับ ต้นมันจึงเฉียงเลยนะครับ ดีครับ มันสิใหญ่เร็วนะครับ กิ่งกระโดงของเขาสิใหญ่เร็วนะครับ เนี่ยครับ นี่เห็น นี่ก็กิ่งกระโดงทั้งนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ กิ่งกระโดงของเขาสิใหญ่เร็ว อันนี้เดี๋ยวสิได้มาตัดแต่งกิ่งเปิดแสงออกนะครับ ให้ข้างล่างมันโล่งเนาะ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้คือต้นจริงของเขานะครับ แต่กิ่งกระโดงที่เขาได้มาเนี่ยใหญ่นะครับ ใหญ่เร็วนะครับ นี่ แบบนี้เลยครับ ครับผม เทคนิคดีๆ ครับ อยากจะมาบอกต่อนะครับ สำหรับคนที่อยากจะปลูกผักหวานป่านะครับ ปลูกได้ปลูกง่ายครับ แล้วก็เป็นพืชที่ว่าบ่ต้องใส่น้ำหลายนะครับ 2-3 มื้อหดเทื่อหนึ่งนะครับ สามารถเก็บขายได้นะครับ เก็บกินก็ได้ เก็บขายก็ดีนะครับ ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ